โครเอเชียกำลังจะเข้าเชงเก้นในปี 2023 อะไรที่เราควรจะต้องรู้บ้าง สิ่งที่ควรต้องรู้เลยก็คือรีบไปเที่ยวเลย ก่อนจะสายเกินไป นี่รวมถึงอีก 2 ประเทศที่จ่ออยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งยังไม่มีข่าวเราก็เลยไม่รู้ว่าจะในช่วงเวลาเดียวกันหรือเปล่า ก็คือโรเมเนียกับบุลแกเรียนะครับ คือที่บอกให้รีบไปนี่สำหรับพวกที่โชคร้ายหน่อยนึงที่มีแต่วีซ่าระยะสั้นนะครับ คนที่ ถือบัตร Resident ของยุโรปอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้กระเทือนอะไร เพราะว่าสามารถไปได้ทุกเวลาอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ได้ครั้งละ 90 วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าอยู่แล้วด้วย แต่ว่าคนโชคร้ายอย่างพวกเราที่ต้องขอวีซ่าเชงเก้นเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือ เราสามารถใช้วีซ่าเชงเก้นที่เป็นแบบ multi นะครับ ที่ยังมีวันเหลืออยู่ ก็สามารถเราสมมุติไป ขอมา 20 วันสมมุติ แล้วเราใช้ไปแค่ 18 หรือ 19 วัน เหลือวันไว้สักวัน 2 วัน แล้วเราก็สามารถเข้าโครเอเชียได้และอยู่ได้สูงสุดถึง 90 วัน โดยที่ไม่ได้หักวันในเชงเก้นวีซ่าเลย แต่ว่าถ้าเกิดเขาเข้าเชงเก้นเมื่อไหร่ นั่นแหละ คืออันนี้คือออฟพูดโดยที่ข้อมูลยังไม่ชัดเจน แต่ออฟเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เอาเข้าจริงเขาอาจจะ คือไม่มีทางเป็นไปได้อะเพราะว่าเข้าเชงเก้นก็คือหมายความว่าเขาเป็น part หนึ่งของเชงเก้นไปแล้ว ก็ต้องใช้วีซ่าเชงเก้นในการเข้า ฉะนั้นถ้าเข้าโครเอเชียเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องหักวันในวีซ่าเชงเก้นแน่นอน แต่ของเดิมคืออย่างที่บอกอะถ้ามีวันเหลืออยู่ แม้แต่1วัน แล้วเข้าโครเอเชียจะอยู่ได้สูงสุดถึง 90 วัน โดยที่ไม่เกี่ยวกับวันไม่หักวันในเชงเก้นเลย ซึ่ง GoNoGuide ได้ทำมาแล้ว เพราะว่าตอนนั้นคือ 1 ปีที่ท่องยุโรปมาในช่วงโควิด ก็อยู่ในเขตเชงเก้นสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีฝรั่งเศสมาประมาณ 88 วัน แล้วก็มาเข้าประเทศที่ใช้เชงเก้น multi เข้าได้ อย่างเช่นแอลเบเนีย มอนเตเนโกร โครเอเชีย รวมๆแล้วก็คือ 6 เดือนเลย คือแอลเบเนีย 90 มอนเตเนโกรนิดหน่อย 7 วัน แล้วก็ไปโครเอเชียอีกเกือบ 90 แล้วสุดท้ายกลับมาเข้าเขตเชงเก้นอยู่อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศสอีก ประมาณ 89 วัน ก็คือได้ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปถ้าโครเอเชียเข้าก็คืออย่างที่บอก ก็เป็นเชงเก้นประเทศหนึ่งไปแล้ว ฉะนั้นถ้าจะเข้าก็คือหักวันในเชงเก้น จะไม่สามารถอยู่ได้แบบเดิมอีกต่อไป ก็คงไม่ได้กระเทือนกับคนที่ไปแบบสั้นๆนะครับ สมมุติว่าขอวีก็เหมือนที่เราไปประเทศอื่นนั่นแหละ ถ้าอยู่ในเชงเก้น ถ้าเกิดไปสั้นๆอ่ะ อะไรดี อิตาลี 4 วัน สโลวีเนีย 3 วัน โครเอเชีย 3 วัน อะไรดีอีก แล้วก็ไป แล้วก็กลับเข้ามาเยอรมนีอีก 5 วัน แล้วก็กลับบ้าน อันนี้ไม่กระเทือน เพราะว่าจำนวนวันไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่กะจะไปเยอะๆ อันนั้นเนี่ยจะกระเทือน เพราะว่าไม่สามารถทำแบบเดิมได้ ของเดิมคือเขาไม่ได้หักวันในเชงเก้น เพราะว่ายังไม่ได้เข้าแต่ตอนนี้ถ้าเข้าแล้วต้องหักวันในเชงเก้นแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอีก2ประเทศที่เจาะเข้าในช่วงเดียวกันเขาจะได้กันเมื่อไหร่ฉะนั้นเป้าหมายของออฟกับจีก็คงต่อไปก็ถ้า ขึ้นอยู่กับการจัดสรรเวลาก็น่าจะเป็นโรเมเนียเพราะเราก็อยากไปอยู่ ก็คือถ้าเกิดเขาดันเข้าก่อนขึ้นมาเนี่ยเราก็คือจะให้มาขอเชงเก้นเพื่อจะมาเข้า โครเอเชียโรเมเนียกับบุลแกเรียนี่มันก็ดูยังไงยังไงอยู่นะ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเลย3สิ่งนะครับ สำหรับโครเอเชียในปีหน้านี้ นักเดินทางควรรู้อะไร แต่ต้องบอกก่อนว่าเว็บนี้เขาเขียนให้คนอเมริกันได้อ่านซึ่งคนอเมริกันเนี่ยก็คือเข้าสู่ยุโรป โดยเฉพาะเชงเก้นได้ ครั้งละ90วันภายใน180วันอยู่แล้ว ก็เหมือนกับวีซ่าเชงเก้นที่เราขอกันนั่นแหละก็อยู่ในยุโรปได้90วันในทุก180วันคือเข้า90แล้วต้องเว้นอีก90แล้วถึงจะเข้าได้ใหม่ ฉะนั้นเขาไม่ต้องขออยู่แล้วฉะนั้นเขาก็คงไม่ได้กระเทือนมาก แต่ว่าโครเอเชียเนี่ยเป็นประเทศที่ยอดนิยมของชาวอเมริกันเพราะว่าเป็นประเทศที่ติดทะเล แล้วก็มีอะไรที่สวยงามมากมายฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับชาวอเมริกันด้วย แล้วก็สำหรับมาตรการโควิดตอนนี้ก็ถูกเอาไปหมดคือเอาออกไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้าไม่ต้องกักตัวไม่ต้องกรอกฟอร์มใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วสำหรับโครเอเชีย แต่นี้บอกว่าโอ้แต่เงื่อนไขวีซ่ากำลังจะเปลี่ยนนะเป็นแบบใหม่นะฉะนั้นจะต้องมาแนะนำกัน คือเขาไม่ใช่เพิ่งขอนะ ที่จะเข้าร่วมเชงเก้นนะเหมือนเขาจะขอมาเกือบ10ปีแล้วนะกว่าจะได้เข้านะไม่ใช่เข้ากันง่ายๆนะแล้วดันจะมาใกล้จะครบเวลาตอนที่เรากำลังจะไปเที่ยวเนี่ย หมายถึงว่าตอนที่เรายังเที่ยวไม่ครบ <laughs> บอกไม่หมดเราไปมาแล้วแต่ว่าเรายังเที่ยวไม่หมด เคยเป็นประเทศในกลุ่มของยูโกสลาเวียมาก่อน ต่อมายูโกสลาเวียก็แตกออกเป็นหลายประเทศมากเนี่ยประเทศเนี่ยในเขตนั้นทั้งหมดเลยอะสโลวีเนียโครเอเชียบอสเนียเฮอร์เซโกวีนามอนเตเนโกรเซอร์เบียอะไรวะ โกโซโวอะไรเงี้ยก็เคยเป็นรวมกันเป็นยูโกสลาเวียมาก่อน มีประเทศในยูโกสลาเวียหลายประเทศที่เข้าเขตเชงเก้นไปแล้วอย่างสโลวีเนีย อ๋อก็คงเฉพาะสโลวีเนียนะถ้าโครเอเชียเข้าก็จะเป็นประเทศที่2ของยูโกสลาเวียในอดีตที่ได้เข้าเชงเก้น ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวโครเอเชียจะเปลี่ยนไปในปี 2023 ของเดิมถ้าเกิดใครที่ไม่มีวีซ่าเลยวีซ่าเชงเก้นที่อย่างที่บอกนะครับเหลือวันไว้สัก1วันหรือ2วันแล้วก็เข้าโครเอเชียจะอยู่ได้90วันเนี่ย ถ้าเรามีวีซ่าเชงเก้น multiple เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีเชงเก้นเราก็คือต้องขอวีซ่าท่องเที่ยวโครเอเชียโดยตรง ก็ได้ที่ศูนย์ยื่นวีซ่าในประเทศไทย แต่มันก็คือส่งเอกสารเยอะไงฉะนั้นถ้ามีวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้วก็ทำแบบนี้ได้โดยไม่ต้องมาขอวีซ่าท่องเที่ยวโครเอเชียซ้ำ แล้วก็คือข้อเสียอย่างที่เราบอกไปแล้ว ต่อไปต้องโดนหักวันเชงเก้นซึ่ง ยังไม่ได้ระบุว่าจะได้วันไหน แต่ว่าน่าจะได้ในปี 2023 แน่ๆ ซึ่งเขาพยายามเข้าร่วมกับ EU มา คือเข้าเขตเชงเก้นมาตั้งแต่ปี 2013 เกือบ 10 ปี อ๋อผิดคือโครเอเชียเป็นสมาชิก European Union EU อยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกของเชงเก้น คือการเป็นเชงเก้นข้อดีมีเท่าสำหรับนักท่องเที่ยวมีอยู่แค่อย่างเดียว ซึ่งเพื่อนๆที่เป็น resident ของยุโรปก็จะได้ enjoy กับสิ่งนี้ก็คือไม่ต้องผ่านตม.ก็ไม่มีตม.ทางบก ไม่มีตม.ทางอากาศ เพราะว่าเป็นคือคำว่าเชงเก้นเนี่ยคือกลุ่มสมาชิก ซึ่งถ้าโครเอเชียเข้าร่วมก็จะกลายเป็น 27 ประเทศ สามารถเดินทางถึงกันได้ โดยที่ไม่ต้องมีตม.ทางไม่ต้องมีด่านใดๆ ทั้งทางบกทางเรือทางอากาศทางรถไฟไม่มีตม.ในกลุ่มประเทศสมาชิก จะมีตม.ก็คือสำหรับคนที่มาจากนอกเขต อย่างเช่นมาจากไทย ก็จะเจอตม.ตอนที่ขาเข้าและขาออกเท่านั้น แต่เดินทางในกลุ่มนั้นไม่ต้องมีตม.ฉะนั้นคนที่กังวลว่าจากสมมุติจะขึ้นเครื่องบิน domestic คือภายในยุโรปจากสวิตเซอร์แลนด์ไป อะไรดีไปโปแลนด์แล้วจะต้องมีตม.ภายในอีกไม่มี ก็เหมือนเรานั่งเครื่องบินในประเทศอ่ะกรุงเทพไปเชียงใหม่กรุงเทพไปภูเก็ตต้องผ่านตม.ไหมไม่มีตม.กับเครื่องบินในประเทศ อย่างมากก็ดูแค่บัตรประชาชนอย่างเดียว แต่นั่นแค่คนตรวจบัตรไม่ใช่ตม.ถ้าจะเรียกว่าเป็นตม.ก็คือต้องมีบูธของเขาเสร็จแล้วก็เอาเราต้องใช้พาสปอร์ตแล้วเขาก็จะต้องปั๊มตราในพาสปอร์ตซึ่งเขาอาจจะต้องดูข้อมูลอะไรถ้าเกิดว่าเดินทางกันภายในประเทศอย่างเช่นในไทยหรือว่าเดินทางกันในกลุ่มยุโรปก็จะไม่มีการตรวจสอบแบบตม.สรุปว่าถ้าเข้าโครเอเชียเข้าเชงเก้นก็หมายความว่าการเดินทางจะต้องนับวันรวมกัน กับสมมุติเราเดินทางต่อเนื่องสโลวีเนียออสเตรียฮังการีอยู่ในเชงเก้นทั้งสิ้นแล้วค่อยมาโครเอเชียจะต้องนับวันรวมกันภายในวันวีซ่าเชงเก้นที่เราขอจากของเดิมที่ไม่ได้นับแค่เหลือวันไว้แล้วเป็นวีซ่าเชงเก้น multi คือต้องเข้าเชงเก้นก่อนแล้วค่อยมาเข้าโครเอเชียเหลือแค่1วันก็จะได้ อยู่โครเอเชียได้90ตอนนี้ก็จะเปลี่ยน ถ้าในปี 2023 ซึ่งไม่ได้บอกว่าวันไหน แล้วเชงเก้นก็คือจะอยู่ได้90วันในทุก180วันของเดิมใช่โครเอเชียเคยเป็นที่พักวีซ่าคือถ้าอยู่ในเชงเก้น90แล้วเราก็ออกมาอยู่โครเอเชีย90ถือว่าพักวีซ่า พักวีซ่าก็คือเพราะเราต้องรอให้มัน90เว้น90ไงรอ90วันรอบ2หลังจากออกจากเชงเก้นแล้วเราก็จะกลับเข้าเชงเก้นได้ใหม่วงเล็บกรณีที่เราขอได้เชงเก้นมาแบบรายปีนะครับ คือถ้าสมมติเชงเก้น1ปีหรือ2ปีหรือมากกว่านั้นแต่ว่าความจริงคืออยู่ได้90วันในทุกๆ180วัน คือไม่สามารถอยู่ได้เป็นปีนะต้องอยู่90แล้วก็ต้องออกมานอกเขตจะไปไหนก็เชิญแต่ว่าต้องให้ผ่าน90วันที่2ไปก่อนแล้วถึงจะวนกลับเข้าไปได้อีก แล้วทำไมต้องพักวีซ่าด้วยทำไมไม่กลับไทยหรือว่า ไปตุรกีซึ่งอยู่ก็อยู่โซนนั้นเหมือนกัน ก็คือค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่าถ้าเราออกมาพักอยู่ ที่ใกล้ๆอย่างโครเอเชียหรือแอลเบเนียหรือประเทศอื่นๆที่เป็นยุโรปแต่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้น เพราะว่า เราก็สามารถนั่งแค่รถบัสหรือว่านั่งเครื่องบินระยะสั้นมาได้ แต่ถ้าบอกว่าไปพักตุรกีอันนั้นเขาให้คนไทยอยู่แบบฟรีวีซ่าได้แค่30วันมันก็จะไม่ครบ เพราะเราจะต้อง90เว้น90 90อยู่ในเชงเก้นแล้วออกมาข้างนอก อีก90ที่อยู่นอกยุโรปพอครบเวลา90เว้น90แล้วก็ค่อยกลับไปอยู่ในเขตเชงเก้นได้อีก90ใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิดกลับไทยมาเลยก็ค่าเครื่องบินก็แพงแน่เพราะว่าเราก็เหมือนไปกลับไปกลับบ่อยๆค่าก็จะมาแพงที่ค่าเครื่องบินแทน นี่ไงครับตรงนี้เขาบอกย้ำเพื่อเป็นการ confirm กฎ90วันใน180วันไม่เกี่ยวกับประเทศยุโรปที่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้น อย่างเช่น ไอร์แลนด์โรเมเนียบุลแกเรียไซปรัสและโครเอเชียวงเล็บ ที่ยังไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกเชงเก้น ฉะนั้นก็คือ สามารถอยู่ในอย่างที่บอกได้เชงเก้น90แล้วก็ออกมาอยู่คือหมายถึงว่า มันไม่ได้ต้องนับซ้ำกันถ้าเกิดว่าบอกว่าโอ้ยอยู่ยุโรปเชงเก้นมา90แล้วแล้วก็จะเข้าโครเอเชีย90แล้วเขาจะมาติดกฎ90ใน180หรือเปล่าไม่เกี่ยว เพราะถ้าเขายังไม่ได้เข้า ออฟทำมาแล้วอย่างที่บอกไงใช่ไหมก็อยู่เชงเก้นเยอรมนีฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์90เสร็จแล้วก็มาอยู่แอลเบเนีย90อยู่โครเอเชียอีกเกือบ90แล้วก็เข้าไปเชงเก้นอิตาลี ฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์อีก90ก็ไม่มีปัญหาอะไร คือออฟได้วีซ่ามาเชงเก้นมา1ปี ออฟจะอยู่ได้90วันในทุก180วันก็คือ1ปีออฟเข้าแบบ90วันได้2รอบ90วันแรกแล้วก็ต้องเว้น90แล้วก็มาเข้าอีกได้อีก90วันแล้วก็ต้องเว้นอีก90แต่นี่ออฟเลือกที่จะเว้น6เดือนไปเลยก็คือต้นปี90ไปแล้วแล้วก็เว้น6เดือนคือ180วันแล้วก็มาเข้าอีก90ในช่วงสุดท้าย นี่ครับวิวนี้เราเคยไปมาแล้วอยู่ตรง วนนี่เลยนั่งเขาเรียกอะไรก็ cable car ขึ้นมานี่จุดชมวิวตรงนี้แล้วก็ข้างล่างคือเมืองดูบลอฟนิกเมืองเก่าของเขา ก็หาดูรีวิวได้ในGoNoGuide Go นะครับอยู่ในช่อง YouTube ของเรา แล้วโครเอเชียทำไมต้องอยากเข้าเชงเก้นด้วย อันแรกคือ enjoy เรื่องของ border free border เลยก็แม้จะมีกฎระเบียบมากมายโครเอเชียกำลังจะโบกมือลาเพื่อนสมาชิกที่ไม่ใช่เชงเก้นแล้วก็จะได้ความเจริญต่างๆซึ่งแลกมาด้วยกฎระเบียบมากมาย รวมถึงเสียสิทธิ์ในการที่นักท่องเที่ยวอาจจะมาพักวีซ่าด้วย เอาของเดิมเขาเคยได้ส้มหล่นไงพวกคนที่ คือแม้แต่คนอเมริกันเองที่ไม่ต้องขอวีซ่าแต่เขาก็อยู่ได้90วันใน180วันเหมือนกันไงถ้าคนอเมริกันได้อยู่เชงเก้นมา90แล้วเนี่ยเขาก็ต้องออกมาพักวีซ่าข้างนอกใช่ไหมคำว่าพักวีซ่าก็อย่างที่บอกอะอยู่90วันแรกแล้วก็ออกมานอกเขตอีก90วันแล้วถึงจะกลับไปได้ใหม่อีก90แต่ทีนี้เขาก็กำลังจะทำไม่ได้แล้ว คือเหมือนว่าขอมาตั้งนานนะแต่เพิ่งจะมาได้เอาตอนที่มี แบบเร่งรัดเอาตอนที่มีสงครามนี่แหละ <laughs> แล้วก็เขาเหมือนว่าทาง ยุโรปเองเขาก็กำลังเล็งประเทศในแถบแอเดรียติกที่เป็นทะเลเนี่ยนะที่จะค่อยๆได้กัน ก็คือเป็น แถบที่ คาบสมุทรอะไรวะบอลข่านหรืออะไรเนี่ยแหละที่เป็นยุโรปเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ให้อยู่ในเชงเก้นเนี่ยกำลังจะทยอยได้เข้าเขตกัน หมายถึงความเจริญล้ำหน้าต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เขายังไม่ได้ฟันธงแต่บอกว่าตั้งเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาทางสภาของยุโรปก็ได้เขาเรียกอะไรค่อนข้างจะ confirm ในระดับหนึ่งแล้วฉะนั้นก็คือจะเร่งเรื่องของกระบวนการให้เร็วที่สุดภายในปี 2023 อ๋อแย่แล้ว <laughs> ถ้าได้จะได้1 มกราเลย <laughs> โอ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ คือบังเอิญว่าเคยได้เข้ามาแล้วก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้เที่ยวทั่วก็
แล้วเราเสียดายอะไรเสียดายอะไร
ถ้าเสียดายอะไรก็คือ
เราไม่
เผื่อได้ลูกหลง
โควต้าไง
<laughs> คือถ้าจะให้ขอวีซ่าเชงเก้นเพื่อมาเข้าโครเอเชียด้วยเนี่ยมันก็จะทำใจไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นพวกอยู่ที่หนึ่งนานๆด้วยถ้าเกิดจะมาแป๊บๆแค่ไม่กี่วันหรืออาทิตย์2อาทิตย์ก็ คงไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่คงจะเป็น choice หลังๆเลย choice หลังๆที่จะกลับเข้าไปเลยคือถ้ายังไม่เข้าเนี่ยเราอาจจะไปอีกซ้ำอีกในปีถัดๆไปหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเข้าแล้วเราก็คงรอให้เที่ยวที่อื่นไปให้หมดๆก่อน หรือเยอะๆก่อนถึงค่อยจะกลับมาประเทศนี้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเข้ายุโรปแล้วโครเอเชียอาจจะไปใช้เงินยูโรแทนของเดิมใช้ น่าจะเป็นสกุลย่อว่า HRK Croatian Kuna อาจจะกลายเป็นยูโร นี่เขามีตัวอย่างนะครับถ้าคุณได้อยู่ในฝรั่งเศสสัก41วันแล้วคุณก็เดินทางไปอิตาลีและข้ามพรมแดนผ่านทางสโลวีเนียคือมันติดกันหมดเลยไง ฝรั่งเศสแล้วก็ติดกับอิตาลีแล้วก็สโลวีเนียก็ติดกับอิตาลีทางด้านขวาแล้วก็วกลงข้างล่างก็จะเป็นโครเอเชียถ้าคุณอยู่ฝรั่งเศส41วันแล้วคุณก็เดินทางผ่านประเทศคือโดยที่ไม่ได้แวะค้างนะผ่านอิตาลีผ่านสโลวีเนียและสุดท้ายไปจบที่โครเอเชียคุณก็จะเหลืออีกแค่ประมาณ42วัน ที่จะอยู่ในโครเอเชีย นี่มันบวกเลขผิดหรือเปล่า41บวก42ก็84เอ้ย83อ๋ออาจจะอยู่ในอิตาลีหรืออะไรสักนิดๆหน่อยๆเป็นทางผ่าน เอาเป็นว่าถ้าคุณอยู่ในฝรั่งเศส 41 แล้วคุณจะเหลือวันที่จะอยู่ในโครเอเชียได้อีกแค่ 49 อย่างมาก แต่ข้อดีมีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งนักท่องเที่ยวไม่ happy ก็คือคุณก็จะไม่เจอ border control เลย ของเดิมนี้เรา border control หลายรอบมากสำหรับเพราะเราเข้ามาจากมอนเตเนโกรก็ border control ที่ จะเข้ามาดูบรอฟนิกจากดูบรอฟนิกแล้วก็ border control อีกเพราะว่ามันมีส่วนของประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาแลบเข้ามา ก็คือแลบเข้ามาอยู่แค่ติ่งเดียว คือวิ่งรถประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ผ่านเข้าโครเอเชียอีกรอบก็คือborder control รอบแรก ก็คือตอนเข้าเขตบอสเนียแค่ครึ่งชั่วโมง แล้วก็มา border รอบ2อีกที่ตอนออกจากบอสเนีย <laughs> เสร็จแล้วก็เราก็เจอ border อีกตอนที่จากโครเอเชียเข้าสโลวีเนีย เนี่ยเงินคูนาคือเงินของโครเอเชียก็จะเลิกใช้จะเป็นยูโรแทน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าการที่เลือกใช้เงินยูโรนี่จะมีข้อดีอย่างไรบ้าง เพราะว่าประเทศเชงเก้นหลายประเทศก็ไม่ได้ใช้ยูโร อย่างเช่นเดนมาร์ก สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ก็ไม่ได้ใช้ เอ๊ะ ฟินแลนด์ใช้ยูโร เออ ฟินแลนด์ใช้ยูโร แต่เดน เช็กรีพับลิกก็ไม่ได้ใช้ โปแลนด์ก็ไม่ได้ใช้ สวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ได้ใช้ แล้วการใช้ยูโรนี่มันดียังไง ทั้งที่หลายประเทศในเชงเก้นก็ไม่ได้ใช้ ก็มีคนบอกว่าบางประเทศที่ไม่ได้ใช้ยูโรอย่างเช็กรีพับลิกเนี่ย ก็ รู้สึกจะใช้เงินCZK ก็คือ คูน่าเหมือนกัน เอ้ย อ๋อเช็คคราวเขาบอกว่าประชาชนเขาอยากจะรักษาเงินสกุลนี้เอาไว้ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ ค่อนข้างรักชาติ คืออย่างเอานึกออกอีกอันนึงอย่างตุรกีเนี่ยค่าเงินเขาค่อนข้างแกว่งมาก เคยเปลี่ยนมาแล้วรอบนึง เคยแบบว่าค่าเงินตกต่ำมาแล้วรอบนึง แล้วก็เปลี่ยนมาจากอะไรไม่รู้มาเป็นลีล่า แล้วก็ตกอีก ถ้าเกิดตุรกีเข้าเป็น เชงเก้นเมื่อไหร่ <laughs> ซึ่งคงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แล้วเขาไปใช้ยูโรค่าเงินเขาก็จะมีเสถียรภาพไม่ต้องมารอตกต่ำแล้วก็เปลี่ยนรอตกต่ำแล้วก็เปลี่ยนเหมือนที่ผ่านมา การดึงหลายประเทศเข้าเป็นเชงเก้นเนี่ยเหมือนเขากำลังขยายอาณาเขตอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแม้ใครจะรู้แม้กระทั่งจอร์เจียเนี่ย ก็ยังเล็งอยากจะเข้าเชงเก้นซึ่งจอร์เจียอยู่ทางขวาของตุรกีนะ มีคนบอกว่าต้องข้ามศพตุรกีไปก่อน คือคนที่มีเชื้อ ของฝรั่งทั้งหลายอ่ะอาจจะเป็นประเทศที่เข้าร่วมเชงเก้นได้ไง แต่เกิดมาถึงแลบมาถึงตะวันออกกลางแล้วคงไม่เกี่ยวนะ นี่ครับคือวิวของเมืองดูบลอฟนิกนะ อย่างที่บอกนะเป็น คือประเทศที่มีความโดดเด่นเรื่องของชายทะเลที่เขาเรียกว่ามีโขดหินที่สวยงาม แล้วก็เมืองเก่าที่อยู่ริมทะเล ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่น อันนี้แปลกดี จะเป็นเชงเก้นหรือไม่เป็นโครเอเชียก็ยังคงเปิดต้อนรับสำหรับการท่องเที่ยว หรือว่ามีหวัง อ๋อเขาหมายถึงว่าเมืองท่องเที่ยวต่างๆในโครเอเชีย ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามมากมายเนี่ยยังคงเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว แต่ว่าเรื่องของระยะเวลาวีซ่านั้น ในนี้เขาก็มีลิงก์อยู่ EU Calculator ก็ต่อไปถ้าเขาเข้าแล้วเนี่ย คุณก็ต้องมาคำนวณ <laughs> คำนวณซะแล้วของเดิมไม่ต้องคำนวณครับอยู่ได้90อยู่แล้วคำนวณซะแล้วว่าหักลบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยจะเหลือเวลาสำหรับประเทศนี้อีกกี่วัน ก็เท่ากับว่าเขายอมเสียสิทธิ์ในเรื่องนี้ไปนะของเดิมเคยเป็นส้มหล่นไงอย่างที่บอกที่พักวีซ่ายอมเสียสิทธิ์ในเรื่องนี้ไปเพื่อได้เข้าเชงเก้นแสดงว่ามันดีกว่าของเดิมใช่ไหม นะครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็หวังว่าคงจะไม่ใช่เริ่มตั้งแต่1 มกรานะครับไม่งั้นคง ไม่มีใครทันแล้วเพราะเหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ยกเว้นเพื่อนๆที่ กำลังจะไปอยู่แล้วแล้วก็สามารถทำได้นะครับก็ตอนนี้มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ